ก็อย่างแรกนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆนะครับที่ประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะได้มีสนามที่ได้เป็นมาตรฐานนะครับของ เอฟ ไอ เอ หรือว่า เอฟ ไอ เอ็ม ของมอเตอร์ไซค์ก็ตามแต่นะฮะถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นสนามที่นักขับ ของคนไทยเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ circuit นะฮะหรือจะเป็นของผมก็เป็น drift อย่างนี้นะฮะหรือว่าจะเป็น drag รู้สึกน่ายินดีมากๆที่มีสนามที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ใหญ่มากๆแล้วก็ เมื่อกี้จากที่ได้ฟังท่านเนวินเนี่ยนะฮะก็ได้บอกว่าเป็นสนามเดียวที่สามารถชมได้ทั้งสนามนะฮะเพราะว่า โดยปกติเนี่ยถ้าเราชม circuit เนี่ยก็จะเห็นแค่รถวิ่งผ่านความสนุกอาจจะลดน้อยลงไปแต่ว่าครั้งนี้คือเห็นแบบเต็มที่แล้วก็งานใหญ่ๆอย่าง super gt นะฮะปี สองพันสิบสี่ ก็จะมาจัดที่ประเทศไทยที่สนาม BRIC แห่งนี้นะครับก็น่าสนใจมากๆนะครับผมมีโอกาสเคยชมนะฮะแบบสดๆหนึ่งครั้งเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจนะฮะกับทั้งนักแข่งเองทั้งรถเองรวมไปถึงสาวๆด้วยสำหรับหนุ่มๆนะฮะที่อยากดูนะฮะก็ไปติดตามแล้วก็นอกเหนือจากงานแข่ง super gt รถยนต์ทางเรียบเนี่ยนะฮะ ปีนี้เองนะฮะ สองพันสิบสี่ เนี่ย drift ครับก็จะไปจัดที่สนามบุรีรัมย์เหมือนกันนะฮะไงก็อยากให้ติดตามไปช่วยชมนะฮะแล้วก็ช่วยเชียร์นักแข่งไทยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการแข่งขันมอเตอร์ sport แบบนี้ที่สนาม BRIC ที่บุรีรัมย์ครับจากที่ตารางออกมาผมแข่งในรุ่น Toyota Vios One Make Race เนี่ยนะฮะก็มีหนึ่งสนามแน่นอนที่ผมจะไปทำการแข่งขันที่บุรีรัมย์แห่งนี้ที่สนาม BRIC แล้วก็ drift เองเนี่ยนะฮะทั้งสองอย่างก็ไปเหมือนกันแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสำหรับ drift เนี่ยจะแข่งในสนามเลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นสนามพิเศษ ที่จะจัดขึ้นมาแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆสำหรับตัวผมเองรวมไปถึงนักแข่งอีกมากมายครับเพราะว่าดูจากลายสนามแล้วเนี่ยก็เป็นทางตรงยาวๆได้ใช้ speed ก็ได้แบบเต็มที่นะฮะก็เข้าโค้งด้วยความเร็วน่าจะสนุกสนานอย่างแน่นอนครับก็เลยอยากจะเชิญชวนนะฮะทุกท่านที่เป็นคนดูเนี่ยลองไปดูฮะรับประกันเลยว่าการแข่งขันมอเตอร์ sport นะฮะกับที่สนาม BRIC แห่งนี้รับประกันเลยว่าสนุกแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ